100%แล้ว WBC กุนขแมร์ไม่มีอยู่จริง ไม่มีการชิงเข็มขัด WBC กุนขแมร์สเรเคยบอกวันที่ 14 จะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายสเรหายเข้ากลีบเมฆครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันนะสเรจันทรนั้นเอาเข็มขัด WBC กุนขแมร์ลวงโลกมาแห่รอบกรุงพนมเปญฮะชาวกัมพูชานี่โอ้ปลื้มปิติยินดีมานีมานะชูใจกันใหญ่แล้วครับแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆก็โดนแหกครับว่ามันไม่จริงทั้งคนไทยเรานี่พยายามจะเข้าไปบอกชาวกัมพูชาให้ตาสว่างนะครับแต่ก็ยังมีชาวกัมพูชาที่หน้ามืดตาบอดนะฮะยังคงเชื่อกันอยู่ครับว่ามีอยู่จริงแม้บทพิสูจน์มันจะออกมาแล้วนะครับว่า 100% มันคือของอุปโลก WBC เอเชียก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้สเรเองก็ออกมายอมรับเรื่องนี้แล้วว่ามันเป็นแค่ของชำร่วยที่ทางประธาน WBC เนี่ยมอบให้กับกัมพูชาเท่านั้นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้สเรเนี่ยพูดมาตลอดนะว่าจะมีการจัดแข่งขันชิงเข็มขัด WBC กุนขแมร์อันยิ่งใหญ่โดยนักมวยคนแรกที่จะเข้าสู่องค์กร WBC กุนขแมร์คือสกทีหรือกาก้าแปะมีนบุรีครับแล้วก็จะทำการชกกับนักมวยไทยที่มีชื่อว่าแก้วสำริดทีเด็ด 99 ในวันที่ 14 เมษายนที่เมืองเสียมราชแต่ผลปรากฏว่าพอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆครับคุณผู้ชมครับไม่มีการชิงเข็มขัด WBC ใดๆทั้งสิ้นส่วนสเรเองหายเข้ากลีบเมฆไม่มีการออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนหน้านี้มีแฟนๆกุนขแมร์สาย hardcore สายรักสเรแบบหัวปักหัวปั๊มนะฮะรักท่านออกยามากๆนะครับยังคงเชื่อว่าไอ้ 99% ที่บอกว่าเข็มขัดนี้มันอุปโลกเนี่ยมันยังคงเหลือ 1% และสเรจะออกมาพูดตอบกลับให้คนไทยหน้าหงายไอ้พวกที่มาบอกว่าเข็มขัด WBC กุนขแมร์ไม่มีจริงเนี่ยรับรองได้กับอักเลือดแน่นอนสื่อในกัมพูชาหลายๆเจ้าก็ประโคมข่าวเรื่องนี้ครับแต่พอเอาเข้าจริงๆถึงเวลาจริงๆไม่มีสื่อกุนขแมร์เจ้าไหนจะออกมาพูดเรื่องนี้เลยครับพากันลบหลักฐานที่เคยโพสต์โวเอาไว้เรื่อง WBC กุนขแมร์เรื่องสกทีจะเป็นคนแรกของ WBC กุนขแมร์ลบทิ้งหมดฮะเพจสเลลบเพจ KKIF ลบสื่อกุนขแมร์ในกัมพูชาลบทุกอย่างทิ้งออกไปจนหมดแน่นอนว่าสิ่งนี้มันสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับแฟนๆกุนขแมร์สาย hardcore สายรักท่านออกยาเป็นอย่างมากเลยนะฮะและผลของมวยคู่นี้ก็ปรากฏว่าชกกันครบ3ยกครับเป็นฝั่งของแก้วสำริดทีเด็ด99ที่สามารถเอาชนะคะแนนสกทีไปได้นะครับอันนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดให้กับแฟนๆกุนขแมร์ครับแต่บางคนก็อุทานมาว่าโชคดีแล้วนะฮะที่เข็มขัด WBC กุนขแมร์ไม่มีอยู่จริงไม่อย่างนั้นเข็มขัดเส้นนี้คงไปอยู่กับนักมวยไทยนะครับหลังจากการแข่งขันจบลงฮะก็มีแฟนมวยชาวไทยของเรานะครับไปโพสต์ถามหาเข็มขัด WBC กุนขแมร์ว่าอยู่ที่ไหนนะครับแต่ก็ไร้การตอบกลับจากแฟนมวยกุนขแมร์คนในวงการกุนขแมร์ สื่อกุนขแมร์ไม่มีใครออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยครับช่วงนี้อาจจะมีคลิปสั้นๆออกมาให้ได้ดูกันหลายๆคลิปหน่อยนะฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่ใช่คลิปยาวนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าคอมเมนต์ของแฟนๆกุนขแมร์ช่วงนี้เนี่ยมันน้อยมากฮะเพราะเขารู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยวมากเลยเพราะมีกูรูกุนขแมร์เนี่ยออกมาพูดว่าจริงๆแล้ววงการกุนขแมร์นะมันตกต่ำมาได้สักพักหนึ่งแล้วหลังจากผ่านช่วง4เกมมาเขาคือครูสงพันหานะครูมวยกุนขแมร์นะครับซึ่งแรกๆก็โดนเพื่อนร่วมชาตินะฮะแฟนกุนขแมร์นี่ด่ายับนะฮะว่าทำไมไม่ให้กำลังใจพวกเดียวกันทำไมถึงบอกว่ากุนขแมร์มันตกต่ำนะครับแต่จริงๆก็เชื่อว่าแฟนกุนขแมร์รับรู้ได้แล้วฮะว่ามันตกต่ำจริงๆครับพอขาดการฝึกสอนอบรมจากครูมวยไทยเนี่ยนักมวยกุนขแมร์ก็เหมือนหยุดอยู่กับที่แล้วก็พากันถอยหลังลงคลองแบกสังขารพากันไปชกที่อเมริกาก็แพ้เกือบหมดนะฮะชนะนักมวยสายแจกโบนัสได้เพียงแค่คนเดียวนะครับซึ่งแอดจะไม่บรรยายมวยคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปการแข่งขันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวแอดจะอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆกุนขแมร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับโดยคู่นี้ชกเป็นคู่รองคู่เอกของรายการ Cambodia กุนขแมร์นะครับถ่ายทอดทางช่อง CNC Sport ของกัมพูชาฮะโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่านักมวยของเราเข้าไปต่อสู้แต่อีกฝั่งเอาแต่ถอยแต่กลายเป็นว่านักมวยเขาชนะนักมวยเราเฉยเลยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าคนไทยนะเขาบอกว่ามาสู้กุนขแมร์สู้เล่นๆก็สามารถเอาชนะได้คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าอะไรวะนักมวยของเราเดินเข้าไปชกอีกฝั่งนึงเอาแต่ถอยหนีแต่ชนะเฉยเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าไปชกในประเทศไทยแบบนี้ฉันเชื่อว่านักมวยฝ่ายแดงของเราคงเป็นฝ่ายชนะแน่แต่ชกในประเทศเขมรของเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมกรรมการถึงให้คะแนนแบบนี้หลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเอาเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าหากชกจริงฉันเชื่อว่าเขาแพ้เราแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันมองไม่ออกจริงๆว่าทำไมกรรมการถึงให้นักมวยไทยน่ะชนะศกทีได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันดูด้วยสายตายังไงซะศกทีก็ชนะคะแนนและทำไมกรรมการของพวกเราถึงให้นักมวยไทยเป็นฝ่ายชนะล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันคิดว่าศกทีทำได้ดีที่สุดแล้วละแต่ศกทีก็แพ้เขาจริงๆเพราะหากเราเป็นเจ้าภาพแล้วทำได้แค่นี้เราก็คงไม่มีทางที่จะชนะใครได้คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าสู้ขนาดนี้กรรมการน่ะยังไม่ให้โอกาสนักมวยของเราเลยอะไรวะเนี่ยเอาเงินล้านให้คนอื่นไปได้ยังไง ล้านนี่ล้านเรียวนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยฉันมองว่ายังไงซะฝั่งมุมแดงของเราก็เป็นฝ่ายชนะกรรมการตัดสินไม่ยุติธรรมจริงๆเสมอน่ะยังพอดูได้นะแต่นักมวยฝั่งน้ำเงินต่างชาติเนี่ยไม่ยอมสู้เลยถอยอย่างเดียวชนะเราได้ไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอให้โชคดีในอนาคตนะถ้าหากมีผู้เล่นแบบนี้อีกอย่าเอามาสู้เลยฉันไม่อยากจะดูถอยอย่างเดียวชนะได้ไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดูเหมือนว่านักมวยมุมแดงของเราจะตัวเล็กกว่านักมวยไทยนะทำไมนักมวยตัวต่างกันแบบนี้ถึงชกกันได้ล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสมอยังดีสักกว่าเราเป็นเจ้าภาพนะให้คนอื่นชนะได้ไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากรรมการมวยเขมรของเราคงจะมาถึงขาลงเต็มที่แล้วละให้คะแนนไม่เหมือนใจคนกัมพูชาของเราเลยครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดนำมาฝากกันนะฮะกับเรื่องราวการชกไฟที่เคยวางเป้าหมายเอาไว้ว่าจะเป็นไฟชิงเข็มขัด WBC กุนขแมร์นะครับแต่สุดท้ายไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ WBC เกิดขึ้นบนเวทีกุนขแมร์เลยครับไม่มีชื่อไปแปะไม่มีเข็มขัดมาโชว์ไม่มีแม้แต่ตัวคนขี้โม้ที่เคยออกมาโกหกชาวกัมพูชาก่อนหน้านี้ปรากฏตัวบนเวทีเลยก่อนหน้านี้เวลาชก KKIF นี่ท่านนายสเรไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเจ้าตัวจะมานั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะแต่สุดท้ายก็เป็นอะไรที่กระชากใจแฟนกุนขแมร์และแทบไม่มีใครพูดถึงเข็มขัด WBC กุนขแมร์เลยแม้แต่คนเดียวคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ